ข้อคิดหนุนใจ
พระพักตร์ของพระคริสต์ วันนี้ผู้เขียนเล่าว่าท่านมีหนังสืออ่านเพิ่มความรู้เล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง ชื่อพระพักตร์ของพระคริสต์ หนังสือเล่มนั้นมีบทความของผู้เขียนหลายคนเขียนตีความตามความคิดที่แตกต่างกันว่า พวกเขาเห็นพระคริสต์ ทรงมีพระลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ตามสายตาของพวกเขา พระองค์อาจทรงเป็นคนเอเชีย คนแอฟริกัน คนยุโรป ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าทรงปรากฏในสายตาของแต่ละธรรมเนียมแต่ละเชื้อชาติแตกต่างกันอย่างไร แล้วผู้เขียนก็ถามว่าเรารู้ไหมว่าทุกวันนี้จะมองเห็นพระคริสต์ได้จากที่ไหน ซึ่งคำตอบก็คือจากพระวจนะนั่นเอง เมื่อเราศึกษาพระวจนะแน่นอนพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์จะต้องปรากฏเด่นชัดเป็นศูนย์กลางการอ่านหรือการศึกษาของเรา จากนั้นผู้เขียนก็เล่าถึง เรื่องของอัจฉริยะทางดนตรี ของคนหนึ่ง ที่เกิดในหมู่บ้านเล็กๆในอิตาลี ท่านเล่าเรียนไวโอลินกับอาจารย์สูงอายุในแถบนั้น อาจารย์ทุ่มเทสอนวิชาการเล่นไวโอลินให้กับท่าน ซึ่งเป็นนักเรียนที่มองเห็นได้ว่าจะมีอนาคตยาวไกลอย่างสุดชีวิต พอท่านอายุได้ สิบเอ็ด ปีก็มีโอกาสได้ร่วมเล่น คอนเสิร์ตที่กรุงโรมและการแสดงครั้งนั้น ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประทับใจอย่างยิ่ง ในไม่ช้าก็มีเอเย่นและบรรดาผู้จัดการดนตรีติดต่อจองตัวให้ไปเล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ๆมากมายทั่วยุโรป ท่านได้เดินทางไปทั่วโลกในช่วงวัยรุ่น วัยที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ตอนที่อายุได้ สามสิบ ปี ก็กลายเป็นนักไวโอลินที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลก ในที่สุดท่านได้รับเชิญให้กลับมาแสดงที่บ้านเกิด คนทั้งหมู่บ้านชื่นชมต้อนรับด้วยความปลาบปลื้ม ตอนที่ท่านเล่นเสียงปรบมือดังก้องห้องแสดงเล็กๆแห่งนั้น ผู้คนส่งเสียงร้อง บราโว สำแดงความชื่นชมยินดี ดอกไม้และเหรียญเงินต่างๆ ถูกโยนขึ้นไปบนเวทีตั้งแต่ท่านเริ่มบรรเลง ตัวผู้เล่นเองแม้จะรับรู้ถึงการต้อนรับอันน่ายินดียิ่งจากผู้คนที่นั่น แต่ตลอดเวลาที่เล่นสายตาของท่านเพ่งจดจ่ออยู่ตรงผู้ชมคนหนึ่งในชั้นระเบียง ตรงนั้น ตรงที่อาจารย์ผู้เฒ่าของท่านนั่งอยู่ หลังจากการแสดงสิ้นสุดลง มีผู้ตั้งคำถามท่านว่า ตอนที่เล่นดนตรี ตาของท่านมองจดจ่ออยู่กับอะไร ท่านตอบว่า ท่านมองไปที่อาจารย์ผู้เฒ่าของท่าน อาจารย์ผู้สั่งสอนให้ท่านได้เรียนรู้ทุกอย่าง ทุ่มเทกายใจในการสั่งสอนจนหมดสิ้นเพื่อท่าน ท่านมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อแสดงดนตรีให้ท่านฟัง มองหน้าสบตาท่านเพื่อขอความเห็นชอบจากท่าน ผู้เขียนจบท้ายวันนี้ด้วยเนื้อเพลงเก่าแก่ท่อนหนึ่ง ซึ่งบอกเราว่า หันไปมองพระเยซู มองพระพักตร์งดงามของพระองค์ให้เต็มตา แล้วสรรพสิ่งในโลกจะมืดมัวลงอย่างน่าประหลาด ในแสงแห่งพระสิริและพระคุณของพระองค์
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่